ทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับก้นมหาสมุทรเมื่อซากเรือไททานิกกำลังผุกร่อน ภาพถ่ายซากเรือไททานิกข้างบนนี้กำลังแสดงให้เห็นถึงสัญญาณการสลายตัวอย่างชัดเจนบนพื้นทะเลที่มันนอนสงบนิ่งลงลึกไปหลายกิโลเมตรใต้ผิวน้ำ จนทำให้หลายคนกำลังเดาว่าในท้ายที่สุดแล้วชะตากรรมของซากเรือแห่งตำนานนี้จะเป็นอย่างไร เรือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic จมอยู่ในความมืดมิดของมหาสมุทรในห้วงลึกเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ปี นับตั้งแต่มีการอับปางลงในค่ำคืนที่หนาวเย็นและไร้แสงจันทร์ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรือที่มีความยาว สองร้อยหกสิบเก้า เมตร แตกออกและเป็นเศษซากร่วงสู่ก้นมหาสมุทรลึกเกือบ สามจุดแปด กิโลเมตร สู่พื้นมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยตะกอน เรือลำนี้ได้นำพาผู้โดยสารและลูกเรือกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนจมสู่ความตายไปพร้อมกัน ซากเรือยิ่งใหญ่นี้ได้รับการเยี่ยมเยือนเป็นครั้งคราวจากเรือดำน้ำลึกและภารกิจเก็บกู้สิ่งประดิษฐ์ขนาดเล็กขึ้นสู่ผิวน้ำ นอกจากนั้นก็เหลือซากเรือที่ถูกปล่อยให้ค่อยๆสลายตัวอย่างช้าๆ ผ่านกระบวนการผุกร่อนอย่างต่อเนื่อง ภาพจากการสำรวจครั้งล่าสุดของเรือไททานิกซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของชายฝั่งนิวฟันแลนด์ ได้เปิดเผยผลกระทบจากการผุกร่อนนี้ ภาพของส่วนหัวเรือไททานิกที่มีราวเหล็กอันโดดเด่นที่โผล่ขึ้นมาจากความมืด ซึ่งกลายเป็นภาพที่เป็นสัญลักษณ์ตั้งแต่การค้นพบซากเรือในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง การสแกนซากเรือได้แสดงให้เห็นว่าราวเริ่มบิดเบี้ยว และการเยี่ยมชมครั้งล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนสำคัญของโครงสร้างเรือได้พังทลายลงแล้ว มันจะเป็นอนุสาวรีย์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายต่อหนึ่งในตัวอย่างอันน่าเศร้าของความทะนงและความผิดพลาดของมนุษย์ แต่อาจจะเป็นจุดจบที่เงียบสงบและซาบซึ้งสำหรับเรือที่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจมากมาย